เพราะว่ากล่องนี้นั้น ราคาของมันก็คือ
เกือบห้าร้อยบาท
สามสองหนึ่งไป โอ
โอชิ
ชิมิทอ
มิไท ย
ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ ให้ไปถึงหนึ่งล้าน subscribe ในปีนี้เลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงโอชิมิทอยทุกคนวันนี้นะคะเราก็มากับกล่องสุ่มนะคะทุกคนที่โคตรน่ารักเลย ทุกคนเราไม่ได้มาแล้วราคาสูงมากเลยทุกคน มันคือเป็นสิ่งที่คนรู้จักแน่นอนค่ะมันเป็นหมีที่น่ารักมากๆเลยค่ะมันชื่อว่า Care Bear
บอกเลยว่าราคาค่อนข้างแพงมาก เราเลยมีงบได้แค่หนึ่งตัว
เพราะว่ากล่องนี้นั้น ราคาของมันก็คือ
เกือบห้าร้อยบาท
แพงมากเลยทุกคน แค่อยากจะมีตัว Care Bear ไว้ในบ้านตั้งไว้อะ
ใช่
ต้องจ่ายเงินไปห้าร้อยอะ
แต่ช่วงนี้กระแสหมีกำลังมาแรง เหมือนแบบิดไง เขาอาจจะเก็บอันนี้ไว้แล้วอนาคตอาจจะขึ้นจากห้าร้อยไปเป็นห้าหมื่นก็ได้
หรือกลายเป็นห้าแสนก็ได้
ใช่ ถ้าใครสนใจก็ ซี เอฟ ไปตอนนี้เลยกูขายตอนนี้เลย ให้ดูกล่องนะคนคือสภาพกล่องแรกที่เราได้มาเนี่ยค่อนข้างยับเยินมากนะดูดิ
ทำไมมันมาแบบนั้นน่ะ
คือมันยับเยินแล้วก็มีรอยขาดด้วยเนี่ย ไม่อยากดูเลยเดี๋ยวรู้ว่ามันสุ่มได้ตัวอะไร แต่คือกล่องมันขาดแล้วนะฮะทุกคน
เป็นภาษาว่าญี่ปุ่นหรือจีนนะพี่เขาไม่รู้
ญี่ปุ่น
กล่องนี้นะคะทุกคนสิ่งที่เราจะได้นะคะ ก็คือมันสุ่มได้หลายสีมากเลยนะคะ มีฟ้าส้ม เหลือง
น้ำเงินชมพูม่วง
น้ำเงินชมพู ม่วงแล้วก็
ม่วงเข้ม
ไม่ใช่ค่ะ ตัวรับ
ตัวรับแรงอะ
ใช่อยากได้ตัวรับมาก
ไม่เคยได้สักทีนะ
เคยได้ครั้งหนึ่ง
โอ้น้ำหนึ่งอยากได้ตัว secret เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่เป็น secret ครั้งแรกในชีวิต
เฮ้ยทุกคนทานได้ตัวแล
สุ่มมาเป็นปีได้ครั้งเดียว
อืม
เลิก
เริ่มทำตรงนี้
เลิกกับกูสักทีไป
เฮ้ยโชคดีเลย
ฮะ
ตัวนี้เลย
อ๋อ
มาทุกคนเขาทัดจะเปิดนะคะ แล้วตัวที่ทัดอยากได้นะคะ ทุกคนให้เขาเดา มันต้องอยากได้สีชมพูแน่นอน
ฉันจะเอาตัวแลแกจะเลิกพูดตัวธรรมดาที่ฉันจะเอาตัวแล
ฉันอยากได้สีชมพูที่มีสายรุ้งทุกคนมาดูกันว่าจะได้ตัวอะไรค่ะ
อ้า จะหนีบมือฉัน ค่อยๆแกะมีความระมัดระวังนะมันแพงอ๋อ
ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นของแท้นะทุกคนเพราะว่าแพงมาก
ใช่
ถึงที่ดีดึ
ถามจริงมันมันเสียงเอฟเฟกต์อะไรไอ้ถึงที่ดึงมึงเนี่ย
ง
ไปฟังมาจากไหนอ๋อมันใส่อย่างนี้มา โอ้ยตัวใหญ่นะ ถ้าเราคิดว่าเล็กนะตัวใหญ่หายเลยนะ ดูดิ
ไม่ใหญ่
ฮะ
ใหญ่มาก
เออ
ตอนแรกนึกว่าตัวเล็กๆทุกคน อ๋อแก่ทันที
เฮ้ยฉันเห็นเป็นสีม่วงๆว่ะ
ใช่เหรอไม่สีม่วงเหรอ
ใช่
ใช่มันม่วงๆแต่ก็อาจจะชมพู แกะเลย ทุกคนซึ่งเขานะคะทุกคนชอบ Care Bear มากเลยนะคะทุกคนในบ้านเนี่ยเขามีตุ๊กตา Care Bear หลายตัวมากเลยทุกคน
ใช่จุมาชอบทุกอย่างที่เป็นการแคร์นะครับทุกคนอย่างเช่น Care Bear แคร์ฮูแคร์คีมูแคร์ตูดมา โอ้แข็งอยู่นะเนี่ย
อุ้ยอาจจะเป็นสีชมพูก็ได้ทุกคน
ไม่ไม่เป็นแสงสะท้อนนี้เป็นสีชมพูนี้
อ๋อนะ
มองไม่เห็นเลย
สาม
อ่ะ
สามสองหนึ่ง เฮ้ย ได้ Care Bear สีชมพู เหมือนที่เขาพูดไว้เลย
สรุปเป็นสีชมพูหวานทุกคน
น่ารักมาก
เรามาดูกันดีว่าไอ้ของราคาเกือบห้าพันเนี่ย
ห้าร้อย
เออเกือบห้าร้อยเนี่ยมันมีอะไรดีบ้าง
เขาเขียนว่าเป็น Care Bear Unlock Magic นะคะทุกคน
unlock อะไรอ่ะมันไม่เห็นมีอะไรให้ทำเลยว่าเราโดนหลอกขายเนี่ยมันต้องมีอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยไม้ในรูปอ่ะไม่มีไม้เนี่ยเนี่ยในรูปมันมีไม้อะไรเสียบอยู่
ไหนไม้อ่ะ
มีของที่มือไม่มีอะไรเลย มันหลอกขาย
นี่เปล่า
อ๋ออยู่นี่นี่
ใช่ปะอันนี้ไม้ปะ
ไม่ใช่นี่มันโดนัทอ๋อไม่ใช่ไม้หรอกมันเป็นร่องเฉย
เนี่ย
ฉันดูผิด
เขาให้
เจอแล้วค่ายโดนัทใส่ที่มือนะทุกคนเห็นไหมตรงมือจะมีรูเห็นปะ อืม
อ๋อเป็นน้อง Care Bear กินโดนัท
แต่ภาพมันไม่ตรงปกทุกคนดูดิดูในรูป
ทำไมหรอ
มันเป็นสีชมพูโดนัทอะแต่นี่เป็นสีน้ำตาล ของปลอมชัวร์
มันก็เหมือนในรูปอยู่นะบี้แค่สีมัน
มันไม่เหมือนนะในรูปอะดูตีน
อุ้ย บี้บี้ดูตรงนี้
อุ้ยดู สีถลอกตั้งแต่ต้นเลย
โหทุกคนไม่รู้ว่ามันคือของแท้หรือเปล่านะคะ
แล้วดูดิเนี่ยในรูปในกล่องเนี่ยมันเป็นตีนมันต้องว่างอะอันนี้ตีนมันมี หัวใจอะ
หรอ
ของปลอมใช่เนี่ย
แล้วสีตรงในกล่องอ่ะในรูปอ่ะทุกคนใส่รุ้งมันเป็นสีน้ำเงินแต่ว่าของจริงมันทำมันเป็นสีฟ้าไม่รู้
เออมันซีดอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนอันนี้แต่
ในในกล่องเนี่ยมันดูเป็นตัวเงาเงาเนี่ยนี่เป็นสีด้าน
ใครสะสม Care Bear ของแท้มาบอกด้วยนะคะทุกคนว่าเนี้ย
เอาไปเลย ไม่เอาไปเลย
ของแท้หรือของปลอมนะทุกคนเพราะว่ามันราคาค่อนข้างแพงทุกคนแต่ว่าสิ่งที่ได้มาเซ็งอะทุกคนมันมีร่องรอยมันเลอะมันเปรอะสีหาย
เออทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะเออกล่องละเกือบห้าร้อยอะไรวะทุกคนครับคือตัวจริงๆแล้ว Care Bear เนี่ยหลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับไอหมีที่เป็นตัวลุงอันนี้มาก่อนนะจริงๆแล้วประวัติมันยาวนานนะมีประมาณสี่สิบปีมาแล้ว
โคตรนานทุกคน
เพราะว่าก่อนๆเนี่ยมันเริ่มจากเป็นตัวเหมือนภาพวาดการ์ตูนในการ์ดวันเกิด
อืม อืมในการ์ดของขวัญการ์ดอวยพรอะไรเงี้ยทุกคน
ใช่ จน
แล้วมันดังนะทุกคนเขาก็เลยมาทำเป็นตุ๊กตานะคะทุกคน
ใช่ แล้วเขาบอกว่าตุ๊กตาบางตัวเนี่ยนะ มีมูลค่าถึงสามแสนบาท
ตรแพง
เพราะฉะนั้นผมบอกนะคลิปตัวนี้นะครับใครอยาก ซี เอฟ ซี เอฟ เลยนะเราขายแค่ สี่ร้อยบาทอ่ะสี่ร้อยบาทพอเผื่อราคามันจะไปสามแสน
เราขายแค่สองร้อยบาทเท่านั้นค่ะ
อ่ะ
มา ซี เอฟ ได้เลยค่ะทุกคน
กดราคาขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็คือมันเป็นตุ๊กตาแล้วเขาก็มาผลิตเป็นอันนี้ต่อนะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่าตุ๊กตุ่น
ตัวตุน ตัวตุนคืออะไรเหรอ ไม่ใช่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  ตุ๊กตุนอ่า ตุ๊กตุน
แต่คุณภาพก็ถือว่า จริงก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะถ้าเกิดมันไม่ได้ไม่ทำสีตกอ่ะแต่ที่สีมันหลุดไปไง
ใช่ ตรงนี้น่าจะไว้ใส่ปากกาถ้าเขาเดานะ อืมก็ประมาณนี้
หรือว่าเขาให้เอาการที่วางเฉย
ไม่น่าใช่ น่าจะปากกานี่แหละดินสอปากกาอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับกล่องสุ่ม Care Bear นะคะทุกคน ถ้าคลิปนี้ถึงหนึ่งล้านวิวแล้วก็เขาจะเอา Care Bear เนี่ยมาสุ่มทั้งหมดสิบตัว
จะเอาอีกเหรอ
ใช่
ก็ได้แต่ถ้าเกิดมีใคร ซี เอฟ นี้ไปที่ราคา สองร้อยบาท เราก็จะ ขายทันที ฟรี อี เอ็ม เอส
จัดไปเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Ochymy Dom ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคนกับ Ochymy Toys ค่ะบ๊ายบา
แต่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 เห็นหมีไหม
ย อะไรวะเนี่ย
เห็นหมี โอ้ย
ใช่ปะ เป็นไงบ้างคะทุกคน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งติ่งหูจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับแล้วเกิดใครมีคอมเมนต์อะไรอยากให้เราทำอะไรคอมเมนต์ไปเลยคอมเมนต์ไปเลย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
หนึ่งล้าน subscribe หนึ่งล้าน subscribe หนึ่งล้าน subscribe